ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน คิดถึงนะคะ ไม่รู้ทุกคนจะคิดถึงอลิซหรือเปล่า แต่อลิซคิดถึงทุกคนมากๆเลยค่ะ ก็ไม่ได้หายไปไหนจาก YouTube นะคะ ยังทำ YouTube อยู่นะคะ แต่ว่ามีโปรเจกต์ที่เป็น special project เยอะมากๆที่อลิซจะทำในปีนี้นะคะ ก็ขอเวลาไปศึกษา แล้วก็ขอเวลาไปแบบไปใส่พลังงานกับมันไว้มากๆ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เดี๋ยวมาบอกทุกคนฟังแน่นอนนะคะ Anyways ค่ะ เรามาพูดถึง title ของเราวันนี้กันดีกว่าค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ main character energy หรือว่าทำยังไงให้เรามีพลังงานแบบพระเอกนางเอกในหนังในละครนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วค่ะอลิซดูหนังเรื่องหนึ่งซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ เรียกชื่อว่า Before Sunrise ค่ะ ซึ่งเป็นหนังที่อลิซชอบมาก เป็นหนังโรแมนติกที่ชอบมากๆเลย แล้วมันทำให้ปิ๊งไอเดียนี้ได้ขึ้นมาค่ะ ในเรื่องของทำยังไงให้เรามีพลังงานแบบ main character เพราะว่าหนังเรื่องนี้ค่ะ มันเป็นหนังที่ simple มาก มันไม่ได้เป็นหนังที่แบบเป็นบล็อกบัสเตอร์แบบอวตารหรือว่าเป็นหนังแบบมาเวลที่ใช้ทุนสร้างเยอะๆอะค่ะ แต่มันเป็นหนังเรียบๆง่ายๆ ซึ่งมันมีเสน่ห์มากๆ และเลยชอบหนังเรื่องนี้มากกว่าหนังแบบบล็อกบัสเตอร์อีกนะคะ ก็เลยได้ไอเดียว่าจริงๆ แล้วเนี่ยชีวิตทุกคนมันก็ simple แบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าหนังเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่า director คนที่กำกับหนังอะเขาไป romanticize มันทำให้หนังเรื่องนี้มันดูมีอะไรขึ้นมานะคะ และเราก็สามารถทำชีวิตของเราให้เป็น main character energy อะไรเงี้ยได้เหมือนกัน ด้วยวิธีการนี้อย่างแรกเลยทุกคนคือการที่เราจะต้อง romanticize ชีวิต การ romanticize ชีวิตนะคะมันคือการที่เราแบบใส่สีสัน ใส่รสชาติไปให้กับชีวิตของเรานะคะ ไม่ใช่แค่แบบตื่นมาไปทำงานกลับบ้านนอนแบบเนี้ยไม่ใช่ มันจะแบบมันจะน่าเบื่อไปใช่ไหมคะ แต่ main character energy คือเป็นคนที่มี energy แบบตัวละครพระเอกนางเอก ฉะนั้นเราต้องใส่สีสันไปให้กับมันค่ะ อย่างเช่น คุณอาจจะใส่สีสันไปให้กับชีวิตของคุณ โดยการที่อย่างแรกนะคะ คุณต้องมีสติก่อนนะคะ คุณต้องมีสติอยู่กับปัจจุบันก่อน ถ้าสมมติว่าเรา romanticize ชีวิต แต่ว่าเราไม่มีสติอยู่กับปัจจุบันมันก็ mean nothing ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยฝึกสติสมาธินะคือสำคัญมากๆ อย่างที่สองคือเติมรสชาติไปให้กับชีวิตอย่างเช่น คุณอาจจะซื้อดอกไม้ให้ตัวเองอะหรือว่าคุณอาจจะถ่าย moment ตอนที่ทานไอศครีมกับเพื่อน หรือว่าดูพระอาทิตย์ตกกับแฟนแบบนี้นะคะทำยังไงก็ได้ให้มันมีความสวยงาม มีความ aesthetic มากขึ้นทำให้ชีวิตของเรามันมีรสชาติ มีสีสันมากขึ้น ไม่น่าเบื่อจนเกินไปอะค่ะอย่างสมมติอลิซอย่างเงี้ย สมมติวันไหนที่อลิซทำงานหนักมากๆ หรือว่าคิดงานเยอะแล้วแบบเหนื่อยมากๆ เป็นแบบ mundane day ที่แบบน่าเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ ตอนเย็นอลิซก็ จะมาร์กหน้าแล้วอลิสก็จะอ่านหนังสือแล้วอลิสก็จะเปิดเพลงอะไรที่แบบสุนทรีของอลิสไป หรือว่าสมมติว่าวันไหนที่อลิสออกไปต่างจังหวัด สมมติอลิสไปเขาใหญ่อลิสก็จะเอา painting ของอลิสไปด้วยแล้วอลิสก็จะไป paint แล้วก็ดูภูเขา แล้วก็เปิดเพลง Lana Del Rey ที่อลิสชอบอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยมันคือความสุขของอลิสที่แบบมันช่วยทำให้อลิสรู้สึกว่าอลิสเป็นแบบ main character energy ได้มากๆเลยสำหรับคุณ be creative in your own ways เลยค่ะ คุณลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังอยู่ในหนังที่เป็นเรื่องของตัวคุณเองเนี่ย นางเอกหรือพระเอกคนนี้เนี่ยจะเดินเรื่องไปแบบไหน จะใส่รสชาติหรือว่าใส่ความ aesthetic ให้กับหนังไปทางไหนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบ CEO ของบริษัทหรือว่าเป็นอะไรเลยอะคือเอาจริงๆนะ main character energy บางคนมันคือความสุขของเขาอะมันคือการแค่แบบอยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่กับฟาร์ม หรือว่าแบบคือแบบง่ายๆอะไรง่ายๆที่แบบมันขึ้นอยู่กับตัวรายบุคคลมากๆเลยค่ะ ก็ลองหาที่คุณแบบว่าคุณชอบดูนะคะว่าแบบเออคุณชอบแนวไหน taste ของคุณอะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือคนที่ main character energy นะคะ จะเป็นคนที่หลงใหล แล้วก็คลั่งไคล้อะไรสักอย่างหนึ่งมากๆเลย จะเป็นคนที่ชอบอะไรบางอย่างโดยที่เขาไม่กลัวที่คนอื่นจะเกลียดเขาเอออันนี้สำคัญมากๆคือ คุณต้องไม่กลัวที่คุณจะโดนเกลียดอะค่ะคุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ที่แบบอะสมมติว่าแบบสมมติอลิสมีความสุขสมมติว่าอลิสมีแบบ positive energy มากๆ แต่ว่ามีคนมาบอกว่าอุ้ย you fake หรือเปล่า หรือว่า you แบบ you ไม่จริง you แบบ you ดู fake you ไม่ดูแบบว่า happy จริงอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสนใจเขาใช่ไหมคะ ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบว่าไปเอาคำพูดของเขามาคิด คือกล้าที่จะโดนเกลียด อันเนี้ยคือคุณสมบัติที่ดีมากๆ ที่คนที่แบบมี main character energy เขามีกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนพื้นฐานของคนที่มี main character energy แท้จริงแล้วนะคะ โดยพื้นฐานนะ มันจะง่ายมากๆเลยถ้าคุณรักตัวเอง ฉะนั้นพื้นฐานของทุกๆสิ่งอะค่ะ มันคือการรักตัวเองค่ะ วันนี้อลิสก็เลยจดมาค่ะ เป็นสิ่งที่อลิสทำที่อลิสรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือ step by step ที่ทำให้อลิสรู้สึกว่าอลิสรักตัวเองได้ และอลิสรู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะถูกเกลียด กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ได้แบบว่าคำพูดของคนอื่นไม่ได้มีเหตุผลอะไรกับเรามากอะค่ะ มาเรามาขออ่านสคริปต์นิดนึงนะคะ อย่างแรกนะคะที่อลิสเขียนนะคะคือ ให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำในอดีต คือถ้าสมมติว่าอลิซอะทำอะไรก็ตามไปในอดีตที่ผิดอย่างเช่นอลิสเคยพูดไม่ดีกับพ่อแม่ หรือว่าดูแลรักษาสุขภาพตัวเองไม่ดี ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล คืออลิซอะจะต้องแก้ไขปมตรงนี้ ด้วยการที่ไม่เป็น enemy ให้กับตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่โอบกอดตัวเองในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าดี พอเราเห็นแล้วว่า ลึกๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนที่อาจจะใช้อารมณ์มากกว่าใช้เหตุผล เราเป็นคนที่ mood swing mood ของเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบสมดุลอย่างเงี้ย แล้วเราบางทีเราพูดอะไรแล้วเราไม่ได้คิดอะ พอเห็นแล้ว เห็นแล้วสำนึก สำนึกเสร็จ แล้วสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำอีก แต่เราต้องให้อภัยตัวเองนะ ต้องเข้าใจนะว่ามนุษย์เราอะเกิดมาผิดได้ It's okay to แบบ to wrong อะเข้าใจว่ามันไม่เป็นไรที่มันจะผิดอะ เราต้องกลับมาแบบว่า เพิ่มความเห็นอกเห็นใจให้กับตัวเอง แล้วก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรผิดมหันต์มาในชีวิตอะต้องให้อภัยตัวเองให้ได้ อันนี้คือแบบสิ่งที่ลิสเขียนไว้แล้วลิสก็ช่วยทำให้แบบ รู้สึกรักตัวเองจากภายในได้จริงๆนะคะ อย่างที่สองค่ะ คล้ายกันคือเห็นความมืดของตัวเอง และ รู้ว่าแท้จริงแล้วค่ะ เราเป็นคนแบบไหน แท้จริงแล้วเราอาจจะเป็นคนที่ขี้อิจฉาคนอื่น ซึ่งจริงๆแล้วเข้าใจว่าขี้อิจฉามันไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไป เพราะบางคนอิจฉาคนอื่นแล้วก็ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นใช่ไหมคะ แต่ most of the time ความขี้อิจฉามันสร้าง negative emotion สร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับตัวเราเอง แล้วมันก็ไม่ดีกับตัวเราเองอะค่ะ คือถ้าเราสามารถเปลี่ยนความอิจฉาเป็น motivation หรือว่าเปลี่ยนเป็นอะไรที่มัน benefit เราได้ แล้วก็เป็น positive emotions เนี่ย อันนั้นมันจะดีกว่านะคะ แล้วก็พอเราเห็นแล้วว่าด้านมืดของตัวเองเป็นคนขี้อิจฉาหรือเป็นคนขี้เหวี่ยงขี้วีน whatever เราจะต้องเห็นตัวเองเป็น third party อย่างที่อลิสเคยบอกทุกคน อันนี้อลิสเอามาจากดร. Joe Dispenza นะคะ คือให้ทุกคนน่ะจินตนาการตัวเองเป็นบุคคลที่ 3 หันกลับมามองตัวเองอีกทีหนึ่งในพฤติกรรมที่ตัวเองทำในคนที่ตัวเองเป็น และเห็นมันว่าแท้จริงแล้วเป็นคนแบบนี้ แล้วคนแบบนี้สามารถจะเปลี่ยนไปได้ทางไหนบ้าง ไอ้วิธีการเนี้ยไอ้ข้อหนึ่งดีก็คือเราจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วว่าสาเหตุของความขี้อิจฉาของเราคืออะไร พอเรารู้ว่าเราขี้อิจฉา พอเราเป็น third party เรามาเห็นว่า อ๋อ จริงๆ แล้วอ่ะคนนี้ขี้อิจฉา เพราะว่าลึกๆ แล้วคนนี้ insecure และ insecure เรื่องอะไร dig deep เข้าไปอีก insecure เรื่องที่แบบรู้สึกว่าไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องไปแก้ไขที่ปมภายในของเรานะคะ อันเนี้ยเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยก็คือ ช่วยได้ดีมากๆจริงๆค่ะวิธีนี้ วิธีที่ 3 พยายามอย่าตรีตราคุณค่าจากเงินทองที่เขามี คือมนุษย์เราเนี่ยจะมีความเปรียบเทียบอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในยุคของโซเชียลมีเดียเลย มนุษย์เราเนี่ยก็สามารถ compare ตัวเองกับคนอื่นได้อยู่แล้ว อลิซเชื่อนะว่าคนที่อยู่ใน 40-50 ปีก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดีย เขาก็ยังสามารถ compare ตัวเองกับคนอื่นได้อยู่ดี compare กับพี่น้องตัวเอง compare กับเพื่อนที่เคยเรียนรุ่นเดียวกันมาว่าอุ้ยทำไมคนนี้มันได้ไปไกลกว่าเราอะแล้วทำไมเราเรียนโรงเรียนกับเดียวกับเขาแต่ทำไมเราไม่ได้ไปไกลเท่ากับเขาอะคือมันเหมือนเป็นแบบมันมีอยู่ในมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วอะค่ะไอการเปรียบเทียบเนี่ย แต่อลิซอะไป นึกวิธีการที่เราจะสามารถแก้ต้นตอของการเปรียบเทียบนี้ได้ก็คือ แทนที่เราอ่ะจะมองคนและตรีตาคนค่ะจากเงินทองจากรูปร่างจากฐานะที่เขามี ซึ่งสมัยนี้ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วที่คนจะชอบมองคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่ามองคนอื่นจาก เงินที่มีอะสมมติคุณไปห้างอย่างเงี้ยคนที่จอดซุปเปอร์คาร์ก็จะได้จอดก่อนถูกปะคะคือมันเป็นเรื่องที่แบบ เออมัน obvious แต่เราต้องเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะถ้าคุณตายไปอะค่ะเงินทองรูปร่างหน้าตาอะไรก็ตามอะค่ะคุณไม่สามารถเอาไปได้นะคะฉะนั้นเนี่ยพอคุณรู้แบบนี้อะค่ะคุณจะรู้ว่า อีกคนนึงเนี่ยเขามีรถมีบ้านมีหน้าตาที่ดีและมีเงินทองมากกว่าคุณก็จริงแต่สุดท้ายแล้วอะคนคนนั้นเขาก็คือคนนะคะเขาไม่ใช่อะไรที่ วิเศษวิโสไปกว่าเราเลยอะค่ะสุดท้ายแล้วเขาก็คือคนเหมือนกันแล้วเขาก็ไม่สามารถเอาทุกสิ่งทุกอย่างนี้กลับไปได้เหมือนกันนะคะมันก็มีเนาะโดยเฉพาะรุ่นอลิสอายุ20เลยแบบเนี้ย20กว่าเออเราจะมีความ compare แล้วก็ บางทีเนี่ยเราจะมองว่าคนที่มี followers เยอะกว่าหรือว่ามีเงินทองมากกว่าหรือว่า มีชีวิตที่ดูดีกว่าเขาจะ high above เราตลอดเราจะมองเขาว่าแบบโอ้เขาอยู่สูงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีใครอยู่สูงกว่าใครหรอกค่ะทุกๆคนคือเท่ากันหมดอ่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้มองว่าคนที่มีมากกว่าเราเนี่ยเขาสูงส่งกว่าเราแต่เขาเท่ากว่าเราเนี่ยมันจะช่วยลดการเปรียบเทียบไปได้มากๆเลยค่ะลลิสมองนะคะว่าคนที่ผ่านอะไรมาก็ตามในชีวิตอะค่ะโดยเฉพาะคนที่อาจจะไม่ได้มีพ่อแม่ที่ครบสมบูรณ์นะคะและเขาต้องดิ้นรนกับชีวิตตัวเองตั้งแต่เด็กอะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเป็นคนแบบนี้นะคะจริงๆแล้วอะคุณมีพื้นฐานในการแบบรักตัวเองมากกว่าคนอื่นนะคะเพราะว่าคุณน่ะจะมีความเชื่อมั่นในตนเองมากกว่าคนอื่นว่าคุณสามารถทำได้ค่ะถ้าคุณน่ะเป็นคนที่พ่อแม่ไม่ได้ส่งคุณเรียนแต่คุณต้องส่งตัวเองเรียนตั้งแต่เด็กอะ คุณจะแบบ proud กับตัวเองมากๆว่าแบบโหฉันส่งตัวเองเรียนนะและไอ้ความ proud นั้นน่ะมันสามารถเปลี่ยนเป็นความเชื่อมั่นในตนเองลึกๆภายในได้เลยอะอันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวของอลิสนะคะถึงแม้พ่อแม่อลิสเขาจะส่งอลิสเรียนเนี่ยแต่ว่าพอเรียนจบเนี่ยอลิสก็ดูแลตัวเองมาตลอดและอลิสได้รับรู้ว่าการที่เราได้ดูแลตัวเองแล้วก็จ่ายค่าใช้จ่าย เราอยากต้องการอะไรเราต้องซื้อแล้วเราก็จะต้องแบบทำแบบด้วยตัวเองอะค่ะมันทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ย เก่งว่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นกับตัวเองภายในได้แบบลึกๆได้มากจริงๆค่ะถ้าอยากกลับมารักตัวเองอย่างที่คลิปที่แล้วที่อลิสบอกว่าให้เรา fake it till you make it หรือว่า be delusional ใช่ไหมคะวันนี้อลิสขอเปลี่ยนใหม่ค่ะเพราะว่าอลิสมีความคิดใหม่ว่าถ้าเรา fake it till you make it หรือว่า delusional ด้วยการที่แบบ fake ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะดีเองเนี่ยอลิสมองว่า ถ้าเราเป็นมันจริงๆอะค่ะ เราจะ fake ทำไมจริงไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย อย่างที่อลิสทำเสียงสมาธิของดรโจดิสเพนซาหรือว่าเสียงสมาธิควอนตัมที่อลิสทำหรือว่าเสียง เปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกอะไรก็ตาม self love money manifestation ที่อลิสทำในนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ fake it till you make it คือให้คุณคิดเหมือนกับว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้ว และให้รู้สึกเหมือนคุณเป็นใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณเนี่ย carry around ความคิดว่าคุณกำลัง fake อยู่อะค่ะ คุณก็จะไม่เป็นมันจริงๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยให้เปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะว่าฉันรักตัวเองแล้วเพราะและคุณรักตัวเองแบบ ให้คิดว่ารักแล้วจริงๆ เพราะว่าถ้าเรารักแล้วจริงๆอะค่ะ มันจะไม่มีคำว่า fake อะค่ะ ไม่รู้ทุกคนจะ get Alice ไหมอะแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเราเป็นมันแล้วอะค่ะ เราจะไม่มีวัน fake อะค่ะทุกคนเข้าใจนะคะ นั่นเลยค่ะ นั่นคือทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือพื้นฐานจริงๆแล้วของการที่เราเป็น main character energy สำหรับ Alice นะ อันนี้คือที่มาแชร์คือมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของ Alice นะคะ พื้นฐานคือเราคือการรักตัวเอง แล้วก็เพิ่มการ romanticize ชีวิต เพิ่มสีสันเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ลองถามตัวเองว่าในมุมมองของฉันเนี่ย คนที่แบบเป็น main character เนี่ยจะเป็นแบบไหน ลองดูหนังเพื่อหา inspiration ก็ได้นะคะ ลองดูแบบว่าซีรีส์ที่ตัวเองชอบเพื่อหา inspiration เพิ่มเติมก็ได้นะคะ แล้วถ้าทุกคนมีแบบวิธีการอื่นที่จะเพิ่ม main character energy ให้กับชีวิตเนี่ย บอกอลิสหน่อยนะคะเผื่ออลิสจะเอาไปใช้บ้างนะคะ ก็นี่คือทั้งหมดนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ แล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ Love you guys มากๆ แล้วเดี๋ยว see you next video เช่นเคยค่ะ Bye bye love you.